สวัสดีครับจ่าท็อปนะครับหายหน้าหายตาไปประมาณเกือบสองเดือนนะต้องบอกว่าจ่านั้นมีภารกิจค่อนข้างยุ่งเลยนะครับงานราษฎร์งานหลวงรวมไปถึงจ่าติดโควิดด้วยนะครับต้องบอกว่าซีซั่นนี้ไม่รอดนะครับเดี๋ยววันนี้พามาดูพระกันนะยังอยู่ในรุ่นเดิมย้อนกลับไปจากคลิปที่แล้วเราอยู่ในรุ่นเปิดโชคบันดาลทรัพย์นะครับเป็นเหรียญเปิดโลกหรือว่าเหรียญพระพุทธเจ้าเปิดโลกของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเดี๋ยววันนี้จะพามา ดูเหรียญเนื้อเงินนะครับเป็นเหรียญรายการที่สามถ้าในวงการพระเครื่องนะครับเนื้อเงินนะต้องบอกว่าลองมาจากเนื้อทองคำลองมาจากเนื้อเงินหน้ากากทองคำเลยนะครับ จะเป็นเหรียญที่ค่อนข้างราคาสูงนะครับถ้าเกิดว่าพระรุ่นไหนพระหลวงพ่อไหนที่ได้รับความนิยมขึ้นมาเนื้อเงินนี่แหละครับจะเป็นเหรียญที่มีมูลค่าที่สูงมากๆนะครับเดี๋ยววันนี้จะเทียบให้ดูกับเนื้อทองแดงด้วยนะ เดี๋ยวเราดูเนื้อทองแดงกันก่อนนะครับ เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญที่ออกมาในช่วง ต้นปีหกห้า นี้นะครับ เป็นเหรียญพระพุทธเจ้าเปิดโลกอันดับแรกเดี๋ยวให้ดูเนื้อทองแดงกันก่อนนะครับ ย้อนความกันก่อนนะครับถ้าเพื่อนๆได้ดูเนื้อทองแดงจากคลิปที่ผ่านมาก่อนหน้านี้เนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับ เป็นเนื้อทองแดงอมลุ้งนะครับสวยงามมากๆนะนี่ ด้านหลังครับ จะประมาณนี้นะจ่าเหลืออยู่สองเหรียญนะครับ ต่อมาเรามาดูไฮไลท์กันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นเหรียญเนื้อเงิน นะเป็นเหรียญเนื้อเงินนะต้องบอกว่า งานพุทธศิลป์แล้วก็พิมพ์การแกะพิมพ์ผ้าเนี่ยออกมาได้สวยงามมากๆนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะ จะเช่ามาทั้งหมดห้าเหรียญนะครับนี่ ด้านหลังนะครับยังอยู่ ในซีนเดิมนะครับเป็นเหรียญซีนเดิมๆนะครับ ห้าเหรียญที่เช่ามาเนี่ยต้องบอกว่ามีเลขสวยๆอยู่นะครับ เรามาเริ่มเหรียญแรกเห็นไหม ด้านหน้านะครับอธิบายก่อนด้านหน้าเนี่ยจะเป็นเหรียญกลมรูปไข่นะครับเป็นเหรียญพิมพ์กลมรูปไข่ ตรงกลางเนี่ยที่นั่งขัดสมาธิจะเป็นรูปเหมือนของหลวงปู่นะครับงานรายละเอียดการแกะบล็อกพิมพ์ต้องบอกว่าทำออกมาได้เหมือน หน้าหลวงปู่มากๆนะครับ ความคมชัดอะไรต่างๆนี่ไม่ต้องพูดถึงทำออกมาได้ดีมากๆขอบจะมีการแกะลายนะครับคล้ายๆกับลายกระหนกนะครับ สวยงามเลยด้านล่างเนี่ยจะเขียนว่าพระครูปลัดวชิระโสภณญาณนะครับเป็น เป็นชื่อของหลวงปู่นะครับที่ท่านได้ เลื่อนสมณศักดิ์ขึ้น นะ ตรงกลางก็เป็นรูปเหมือนหลวงปู่เต็มองค์นะครับสวยงามเลยนะครับหูเหรียญนะครับไม่มีการเจาะนะเป็นหูเหรียญตันนะครับ เรามาดูด้านหลัง จะเห็นหมายเลขนะครับตอกสวยๆเลยนะหมายเลขเหรียญนี้หนึ่งหกเจ็ดนะครับ สวยเลย ด้านหลังจะเป็นยันนะครับเนี่ย มีลักษณะเส้นที่ยึกยือเนี่ยลักษณะเป็นเอกลักษณ์ของเหรียญเปิดโลกนะครับ หลายๆเหรียญนี้เชื่อว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากเหรียญเปิดโลกของหลวงปู่ดู่พรหมปัญโยนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเหรียญรุ่นนั้นมีราคาที่สูงแล้วก็ได้รับความนิยม มีราคาแพงมากๆนะครับด้านบนเขียนว่าเปิดโลกบันดาลทรัพย์นะครับ คู่นี้จะเป็นพระพุทธปางเปิดโลกนะหนึ่งคู่นะ ด้านล่างเลยจะเขียนเป็นตัวหนังสือภาษาไทยเขียนว่ารุ่นแรกวัดโพธิศาสตร์จังหวัดกาฬสินธุ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ผิวเหรียญเห็นไหม ทำออกมาได้คมชัดเรียบตึงนะครับเป็นลักษณะของเหรียญปั๊มอยู่แล้วนะครับเรามาดูกันเหรียญที่สอง นี่เหมือนกันเลยนะครับทุกเหรียญด้านหน้าเหรียญเห็นไหม ความตึงของผิวนะครับเรียบเนียนใสเป็นกระจกนะครับสวยสวยจัดเลยต้องบอกว่าสวยมากๆนะครับ เหรียญนี้หมายเลขสองหนึ่งห้านะครับเดี๋ยวให้ดูอีก สามเหรียญนะครับจ่าได้เหรียญ เลขสวยมาเหรียญหนึ่งนะ เดี๋ยวให้ดูนะ ต้องบอกว่าโชคดีอยู่นะเช่ามาทั้งหมดห้าเหรียญนะครับ ถ้าเสียงแทรกเข้ามาต้องขออภัยด้วยนะครับ น่าจะเหรียญนี้ นะ โอเคน่าจะเหรียญนี้ ฟับเห็นไหมครับ คุณผู้ชมดูนะ เหรียญพระพุทธเจ้าเปิดโลกเหรียญเปิดโลกบันดาลทรัพย์ของหลวงปู่มหาศิลานะครับเหรียญนี้หมายเลขห้าห้าห้า เป็นเหรียญเลขตองห้านะครับ ด้านหน้าเหรียญเห็นไหมใส เงา นะครับปั๊มติดเต็มนะครับ คมชัด เป็นเหรียญที่สวยมากๆนะครับ โชคดีอยู่นะ ได้เลขตองห้านะครับถือว่าได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเทียบให้ดูกับเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ นี่ก็มีความสวยงามแตกต่างกันไปนะครับแล้วแต่ความชอบนะ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามช่อง YouTube จ่าท็อปไว้ด้วยนะครับ จะมีแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับนะพิมพ์ชื่อลงไปเลยนะครับจ่าท็อปนะครับ จะขึ้นรูปเลยนะครับน่าจะเป็นเพจแรกนะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับถ้าชอบแล้วก็เห็นว่ามีประโยชน์นะครับหรือว่ามีแสดงความคิดเห็นอย่างไรลองพิมพ์เข้ามาได้นะครับจะอ่านทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับคลิปนี้จะขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ